เราจะได้มาหาจุน ที่หลังจะได้มาหา
ใครนะ
ไม่โทรศัพท์พี่เล็ก
จะไปดูลิเกแล้ว
เออจะไปแล้ว
ถ่ายมาแล้ว
เดี๋ยวตัวแต่งลิเกแล้วถ่ายอีกบอกแล้ว
น้องสาวคนเล็ก
เยอะมาก นี่นี่คน
นี่น้อย
เออ
ประเดิมหัวตุ๊ก
เนี่ยน้องสาวคนเล็ก
กับเล็ก
มา
นี่ปิดตาเราทาเราไม่แตก
มางานแม่ เอาพักก่อน
เคยเห็นป่ะ
เคยอ่านหนังสือเลยนะ
เออ
ได้ระดับประเทศ
มาถึงนะ
พี่ป้าน้าอาทั้งหลายนะคะ วันนี้ที่มีได้ก็เพราะว่าแม่สงัดชอบกุ้งมาก ไกลแค่ไหนถ้าแม่ไปได้แม่จะไปทุกที่ เมื่อแม่จากไปครบร้อยวัน ลูกๆจึงปรึกษากันว่า เราเอากุ้งมาเล่นสักครั้ง เพื่อให้พี่น้องปู่ย่าตายายทั้งหลาย ที่ไม่ได้ตามแม่ไปได้ดูกุ้งสักครั้งหนึ่ง เพื่อให้ทุกคนได้มีความสุข สนุกสนานเหมือนแม่สงัดที่เคยได้รับ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในค่ำคืนนี้ ทุกท่านจะรับความสุขเช่นเดียวกับคุณแม่นะคะ และวันนี้ดิฉันขอเรียนเชิญทุกท่าน เป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่า เพื่อส่งบุญกุศลนี้อุทิศให้กับคุณแม่สงัดสุขเกษม จุดชนวนเล็กๆ ที่มีงานในวันนี้ ก็คือแม่ชอบกุ้ง และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากุ้งจะเป็นสะพานบุญที่ทุกๆท่านมารวมตัวกันในวันนี้ ได้สร้างบุญสร้างกุศล ส่งให้กับคุณแม่ และคุณแม่ถ้ามองอยู่ คุณแม่ก็คงมีความสุขในค่ำคืนนี้เช่นกันนะคะ ผ้าป่าจะทอดในวันพรุ่งนี้ที่บ้านของคุณแม่ เวลาเพลถ้าใครไม่ได้ไปไหนก็เรียนเชิญทอดผ้าป่าร่วมกันนะคะ วันนี้จึงเรียนเชิญท่านทั้งหลายได้ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะคะ และผ้าป่านี้จะทอดถวายหลวงพ่อเพชร ณ วัดบ้านแก่งใต้ ปู่ย่าตาทวดเคยเล่าให้ฟังว่า หลวงพ่อเพชรเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ที่ลอยน้ำมา ดิฉัน จึงเชิญ อาจารย์สมพิษเป็นครูชำนาญการณโรงเรียนหมู่ห้าสามัคคี ได้มาอัญเชิญประวัติของหลวงพ่อ ให้ลูกหลานที่เกิดมาในภายหลัง ได้ทราบ เพื่อที่จะร่วมกันสืบต่อพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี บุญกุศลในวันนี้ ขอให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนา และเราถวายบุญกุศล ถวายผ้าป่าแด่หลวงพ่อเพชร และอุทิศกุศลนี้ให้กับคุณแม่สงัด พวกเราลูกๆ คุณแม่สงัด ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ เรียนเชิญอาจารย์สมพิษค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็ขอกราบสวัสดีนะคะท่านที่มาชมลิเกกุ้งสุทธิราชในวันนี้ นะคะดิฉันคุณครูสมพิษพิริยชนานันท์ข้าราชการครูบำนาญ นะคะก็ได้รับเกียรติจากเจ้าภาพ ซึ่งเป็นลูกเป็นหลานของคุณแม่สงัดสุขเกษม นะคะที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งทางเจ้าภาพนะคะมีจุดมุ่งหมายให้ดิฉันเนี่ยมาบอกเล่ามาเล่าสู่ ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งบางครั้งก็ อาจจะยังไม่ทราบกัน ยังไม่ชัดเจนนะคะในเรื่องของความเป็นมา ของวัดบ้านแก่งใต้ของเรานะคะ ก็ขออนุญาตใช้เวลานี้นะคะซึ่งเป็นเวลา ที่ เล็กน้อยนะคะไม่รบกวนเวลาท่านที่ตั้งใจจะมาชมลิเกกัน ซึ่งวัดบ้านแก่งใต้เดิมทีนะคะ โบสถ์ วิหารศาลาการประเรียนกุฏิอยู่กลางแม่น้ำ นะคะอยู่กลางแม่น้ำ ซึ่งตอนนั้นน่ะ มีอาณาเขตที่กว้างขวางมาก แต่เนื่องจาก ภัยธรรมชาตินะคะเมื่อก่อนนี้ไม่มี ไม่ไม่มีเขื่อนพอถึงหน้าน้ำหลากก็จะพัดซัดตลิ่ง ลุกเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ทำให้ต้องเลื่อนถอยมาเรื่อยๆจนถึงขนาดนี้นะคะค่ะดิฉันไม่ได้คิดเองนะคะ นะคะต้องขอขอบพระคุณ พระครูปัญญาวัชรกิจที่เอื้อเฟื้อข้อมูล ซึ่งก็แต่ละท่านได้ศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะ บอกว่า ย้ายกุฏิย้ายมาสร้างโบสถ์หลังใหม่ ให้ใหญ่กว่าเดิม นะคะให้ใหญ่กว่าเดิมหลังเก่าอ่ะหลังเล็กซึ่งเมื่อก่อนอยู่กลางแม่น้ำแล้วก็มาสร้างศาลาซึ่งศาลาเก่าก็อยู่ตรงนี้ นะคะดิฉันเกิดมานี่เจอเลยได้ใช้นะคะแล้วก็มีกุฏิ ที่สำคัญคือโบสถ์หรืออุโบสถ นะคะ ชาวบ้านร่วมใจกันสร้างแต่สร้างใหญ่ องค์หลวงพ่อเพชร นะคะที่เคยประดิษฐานอยู่ที่โบสถ์กลางน้ำ ก็ต้อง สร้างใหม่โดย มาประดิษฐานที่โบสถ์หลังใหม่ซึ่งองค์เดิม เป็น องค์เล็ก นะคะ ชาวบ้านก็มองเห็นว่าเอ๊ะมันไม่เหมาะสมในเมื่อโบสถ์ใหญ่เนี่ยเราต้องทำให้มันใหญ่ตอนเราต้องสร้างพระให้ใหญ่ให้เหมาะสมกับโบสถ์ ก็เลยช่วยกัน สร้าง องค์พระ หุ้ม ด้วยปูน นะคะ ซึ่งเป็นองค์ที่เราเห็นปัจจุบัน ต่อมานานนับเป็นสิบหลายสิบปี นะคะ ไม่หลายสิบปีอาจจะเป็นร้อยปีนะคะ ซึ่งตัวฉันเกิดมาปุ๊บตอนนี้หกสิบกว่าละ นะคะเกิดมาก็เห็นองค์หลวงพ่อเพชรเลย เพราะฉะนั้น สร้างหุ้มมาเนี่ยประมาณร้อยกว่าปีได้ ต่อมานะคะ เกิดสึกกร่อนนะคะปูนที่ฉาบเข้าไว้สึกกร่อนบริเวณ หน้าอก ทำให้ปูนกระเทาะออก นะคะปูนกระเทาะออก ก็ทำให้เราชาวบ้านแก่ง นะคะชาวอำเภอตรอนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้เห็น องค์ หลวงพ่อเพชร ซึ่งอยู่ที่กลางอกของ องค์เดิม นะคะก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจนะคะบางคนก็ดีใจ นะคะปลาบปลื้มมากที่ได้เห็นท่านอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ค่ะก็อย่างที่เราได้เห็นกันในปัจจุบันนี้นะคะ ทีนี้ทำไมอ่ะทำไมต้องชื่อบ้านแก่งด้วยประวัติของเราน่าชื่นชมมากมันมีมีที่มา เอาบ้านแก่ง เรื่องของเรื่องก็คือบ้านแก่งเนี่ยเป็น เป็นเป็นที่ตั้งของแม่น้ำล้อมรอบทิศเหนือ ติดกับบ้านใหม่ก็มีแม่น้ำบางบางกลอง เขาเรียกแม่น้ำอะไรนะคะ บางกลองเหรอคะ ที่ตัด อ่า <laughs> ตัดระหว่างบ้านใหม่กับบ้านแก่ง นะคะ ด้าน ตะวันออกก็มีแม่น้ำคลองตรอน ด้าน ตะวันตกก็มีแม่น้ำน่าน นะคะซึ่งไปบรรจบกันที่หมู่สี่ ตรงนี้จึงเป็นที่มาของวัดบ้านแก่งใต้ ตั้งชื่อตามหมู่บ้าน ตั้งว่าวัดบ้านแก่งใต้ต่อมาก็สร้างวัดอีกวัดหนึ่ง คือวัดมงคลนิมิตร แต่พวกเราว่า นะคะ ค่ะก็ อนุญาตกันตรงนี้ และอีกสิ่งหนึ่งที่วัด บ้านแก่งใต้ เป็นที่น่าชื่นชมเป็นที่น่ายกย่อง เชิดชูจดจำก็คือเป็นที่ฝึกซ้อมมวยของ ท่านพ่อพญาพิชัยดาบหัก เดิมท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักท่านเป็นคนพิชัย นะคะสมัยก่อนเด็กผู้ชายเนี่ยจะได้เรียนหนังสือแต่ต้องเรียนในวัด พ่อก็ส่งให้ท่าน เด็กชายจ้อยเมื่อก่อน ท่านชื่อเด็กชายจ้อยให้ไปเรียน หนังสือกับพระที่วัดแต่เด็กชายจ้อยก็ไม่ชอบเรียนกับชอบมวย นะคะชอบหมัดชอบมวย ตั้งใจว่ายังไงต้องต้องเป็นมวยให้ได้ต้องเก่งทางมวย นะคะ แต่อุตรดิตถ์นี้มีบ้านแก่งนะคะมีอาจารย์เที่ยงที่วัดที่บ้านแก่งเนี่ยเป็นครูมวยที่ดังที่สุดในขณะนั้น แล้วที่ดังที่สุด อีกก็คือครูมวยที่บ้านท่าเสา นะคะท่านพ่อพญาพิชัยตอนนั้นท่านก็ยังเล็กอยู่ยังเป็นเด็กนะคะแต่มีความมุ่งมั่นอยากจะเป็นนักมวยก็เลยเดินทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาล้างมาพักแรมที่วัดบ้านแก่งใต้ มาขออาศัยกับครูมวย คือครูเที่ยง อยู่ได้หนึ่งปี ฝึกซ้อมมวยที่ วัดบ้านแก่งใต้ ซ้อม นะคะ จากนั้นก็ได้รอนแรมไปเรื่อยๆนะคะขออาศัยพระที่วัดบ้านแก่งใต้ ซึ่งตอนนั้นมีงานที่พระแท่นศิลาอาสน์ นะคะเห็นไหมคะพอเราฟังประวัติของท่านพ่อพญาพิชัยแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเรา ปลื้มใจเราประทับใจ รักท่าน ท้ายที่สุดนะคะดิฉันขอ อาราธนาอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ผู้บ้านผู้เมืองผู้บ้านแก่งองค์หลวงพ่อเพชร และท่านพ่อพญาพิชัยดาบหัก และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ในวัด จงดลบันดาลให้พวกเราชาวบ้านแก่งและท่านที่มาชมลิเกกันในวันนี้จงมีโชค มีลาภและสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีค่ะ อีกอย่างก็ขอเชิญร่วมทำบุญนะคะ ผ้าป่ากับทางเจ้าภาพด้วยนะคะ เพื่อบำรุงวัดนะคะเจ้าภาพไม่เอาไปไหนนะคะถวายวัดเพื่อทำนุบำรุงองค์หลวงพ่อเพชร กับท่านพ่อพญาพิชัย นะคะเอามา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดหลวงพ่อในอุโบสถและพระวิหาร เจ้าของที่เจ้าของทาง โปรดรับรู้ว่าทีมงานของทวีชัยรงค์วงศ์เทวันกุ้งสุธิราชวิรดาวงศ์เทวัน ได้ส่งมอบเสด็จฝ่ายนางไปได้รำทำการถวายมือ เพื่อเป็นการขอขมาลาโทษ แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์ที่ อยู่ในวัดของเราแห่งนี้ ขอบคุณ กับคณะท่านเจ้าภาพนะครับที่ไว้วางใจติดต่อการแสดง จากทีมงานของเราประจำการแสดงวันนี้นะครับ เรื่องในงานทอดผ้าป่าสามัคคี แล้วก็งานทำบุญครบรอบหนึ่งร้อยวัน จากการจากไปของคุณแม่สงัดสุขเกษม ขอบคุณท่านเจ้าภาพเป็นอย่างสูงครับ รายได้นะครับในการทอดผ้าป่าวันนี้เพื่อสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์กุฏิสงฆ์ ทำอาคาร เรือนรับรองนะครับของวัดบ้านแก่งใต้ของเราแห่งนี้ สถานที่บารมีหลวงพ่อเพชรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัดบ้านแก่งใต้ของเราแห่งนี้จากที่มาของเราเสด็จก็จบลงตามลำดับครับ ปรบมืออีกสักครั้งเป็นกำลังใจให้กับศิลปินครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับท่าน
ณช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้มรดกอันทรงคุณค่าของแผ่นดินภูมิปัญญาแห่งวัฒนธรรมความเป็นไทยที่ลูกหลานคนรุ่นใหม่ทุ่มเทและสืบสานเพื่ออนุรักษ์นาฏดนตรีการแสดงลิเกไทยให้อยู่คู่คนไทยตราบนานเท่านาน
ถามชื่อสิเนี่ย
มี
ปล่อยไว้ได้ยังไง
มีแฟนยังมีแฟนยังเนี่ย มีผัวแล้ว
อะไร นะ
บอกมีผัวแล้ว
อ๋อ ขอบคุณนะคะน่ารักมากๆเลย
ครับบ้านอยู่ไหนเนี่ยพี่ไหนพี่อยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ไหนจ๊ะ
อยู่บ้านแก่งนี่เอง
บ้านอะไรนะอยู่บ้านแก่ง
อ๋ออยู่ตรงปั๊มน้ำมัน อ๋อ นี่บอกเลย ลุกมาเต้นแบบนี้
ใช่
ตอนนี้ลืมกันทั้งบ้านแก่งแล้วนะเนี่ย
นี่สรุปแฟนตัวจริงปะเนี่ย
แล้วจริง โอ้มาขนาดนี้
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
วันนี้อยู่กันยาวๆอยู่กันยาว
ยาวๆเลยวันนี้นะ มีผัวมาด้วย
ๆมีผัวมาด้วย
เราคุยกับเขาดีๆนะผัวเขามานะเอ้ย
พี่ต้องบอกว่า
ค่ะ
เราไม่เคยมีโอกาสได้มาวัดนี้
ไม่เคยแทบจะไม่ค่อยได้มาแถวอุตรดิตถ์อยู่แล้วนะ
มาครั้งแรกเลย
ใช่ใช่
ใช่เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ดีใจมากๆเลยแล้วไม่คิดเลยว่าคนที่เนี่ยเขาแบบโอ้โหไฮโซนะจ๊ะ
ไฮโซยังไงฮะ
คือทุกคนพี่กุ้ง
ครับ
เขานี่คือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอินเตอร์กันทุกคน
ก้าวเข้าสู่อาเซียนแล้วอินเตอร์แล้ว
จะบอกใช่
จะบอกว่าภาษาดีมากใช่ไหม
โอ้โหพี่กุ้งตอนหนูมาคือหนูหลง
อืม
หนูหลง
เวลามาร่ำเรียนตอนนี้ศิลปศาสตร์ทั้งสิบแปดแขนงนี้ฉันร่ำเรียนสำเร็จแล้วแล้วก็ตั้งใจว่าจะได้มีโอกาสกลับเข้าสู่พระมหานครเพราะเสด็จเสด็จพี่ฉัตรมงคลนั้นสั่งให้ขึ้นเฝ้าด่วน
ดี เหรอ
ใช่
พระองค์เสด็จกลับก็ดีเรียนจบแล้วก็ดีถ้าพระองค์ไปไหนก็หม่อมก็ไปด้วยเพราะว่าตอนนี้กระหม่อมก็เรียนสำเร็จแล้วเหมือนกัน
ใช่ แกเรียนอะไรล่ะสำเร็จ
กระหม่อมเรียนทางเอ่อกระหม่อมเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยปัญหาของเราคือน้ำท่วม
น้ำท่วม
ใช่จริงน้ำเนี่ยมันท่วมหลายจังหวัดท่วมแทบทุกที่กระหม่อมเลยไปเรียนบ
ถูกต้อง ใช่
เริ่มด้วยวงดนตรีปี่พาทย์ของพี่ศรีเมืองกันเลยครับเรา ขอบพระคุณพี่น้องทุกพื้นที่ครับที่ให้เกียรตินั่งชมการแสดงวันนี้